โอเคครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบระดับพลังงานย่อย คือเนื่องจากที่มันมีการจัดเรียงแบบย่อยเนี่ยเป็นเพราะว่าพอเราดูแค่แบบระดับพลังงานหลักใช่ไหม แต่พอเราลองซูมเข้าไปในระดับพลังงานหลักนะครับ อย่างเช่นซูมที่ชั้นที่2 ปรากฏว่าเฮ้ยเราเจอเว้ยว่ามันไม่ได้มีแค่เส้นเดียว หรือว่าซูมเข้าไปในระดับพลังงานที่3อ้าวเฮ้ยไม่ได้มีแค่เส้นเดียวแต่มี3เส้น แล้วก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่คราวนี้เนี่ย เราก็จะมีชื่อเรียกของแต่ละชั้นย่อยด้วย อย่างเช่นเส้นที่1เราก็จะเรียกว่า S เส้นที่2เราเรียกว่า P D แล้วก็ F ตามลำดับ จริงๆจะมีต่อไปมากกว่านี้ได้ แต่ว่า ถ้าที่เราพบในปัจจุบันเนี่ยจะไม่เกิน F นะครับ และแต่ละชั้นย่อยเนี่ยมันก็จะมีความจุที่แตกต่างกัน อย่างเช่นชั้น S ก็จะจุได้ที่ 2 อิเล็กตรอน ชั้น P จุได้ที่ 6 อิเล็กตรอน ชั้น D จุได้ที่ 10 อิเล็กตรอน ชั้น F จุได้ที่ 14 อิเล็กตรอน อันเป็นผลมาจากจำนวนออร์บิทัลที่ไม่เท่ากัน ออร์บิทัลเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับกล่องที่เอาไว้เก็บอิเล็กตรอน ประมาณนั้นก็ได้นะครับ หนึ่งกล่องก็จะจุได้ 2 อิเล็กตรอน ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยวิธีการจัด เราจะใช้ แผนภาพนี้ครับ ที่เห็นฝั่งซ้ายมือนี่คือ ระดับชั้นพลังงานหลักนะครับ แล้วเราก็จะสามารถแบ่งออกเป็นระดับพลังงานย่อยๆได้แบบนี้นะครับ 1s มีแค่ชั้นย่อยเดียว ชั้นที่2มี 2s 2p ชั้นที่3มี 3s 3p 3d ชั้นที่4มี 4s 4p 4d 4f ชั้นที่5มี 5s 5p 5d มี 5f ด้วยแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า เราใช้ไม่ถึงนี่หรอกนะครับ เดี๋ยวเขียนถึงแค่ 6p พอแล้วกัน และเราจะมีรูปแบบการจัดเรียงที่เรียกว่าแบบสายฝนนะครับ แบบนี้นะ เข้าเฉียง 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 นะครับ เข้าแบบเฉียงเฉียง แบบนี้ฮะจนหมดครับ โอเคพูดไปก็ไม่เห็นภาพนะฮะงั้นเรามาลอง ทำดีกว่านะฮะ ยกตัวอย่างเช่นโซเดียมแล้วกันนะครับ11ตัวเนาะ เริ่มจากเข้าเฉียงก็เข้ามาครับ ตัวแรกคือ 1s 1s S S จุได้ทั้งหมด2อิเล็กตรอนถูกไหมครับ แล้วก็ใส่2เข้าไปข้างบนตรงนี้ครับ ตอนนี้เหลือกี่อิเล็กตรอนที่ยังไม่ถูกจัด ก็คือ11ลบออกไป2ก็เหลือ9ถูกไหมครับต่อไป ก็ไปชั้นต่อไปครับ 2s ก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิมถูกไหมครับเหลืออยู่ทั้งหมด7ก็ไปต่อครับ ต่อมาเป็น 2p เหลือ7ถูกไหมครับ เหลืออีก1มาต่อที่ 3s ครับ 3s เหลืออีก1ก็ใส่ไปแค่1ครับ ตามนี้ครับก็เสร็จ ตัวอย่างต่อไปเอาเป็นแคลเซียมแล้วกัน20ตัวถูกไหมฮะ เดี๋ยวรอบนี้เป็นสีเหลือง โอเค เข้าไปเหมือนเดิมครับ 1s โอ้โหมองไม่เห็นนะครับ 1s 2ไปต่อครับ 2s 2s 2ใช้ไปแล้ว4เหลืออีกเยอะครับไปต่อครับ 2p ครับ 2p 6 3s 2ตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่แล้วครับ12เหลือ8นะครับ 3p ครับ 3p 6ไปต่อครับ 4s 2อีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ เอาเป็น แกลเลียมแล้วกัน31นะครับ สีม่วงเลยแล้วกัน แกลเลียม31เข้ามาครับ 1s 2 2s 2 2p 6 3s 2 3p 6ตอนนี้ใช้ไป18แล้วนะครับ 4s 2 20 3d 10นะครับ แล้วก็ 4p 1นะครับ ตามนี้ครับ